สวัสดีครับ เป็นไงบ้างคะวันนี้ทุกคน กินข้าวแล้วครับเพิ่งทานเมื่อกี้เลยฮะ สวัสดีครับ เสื้อสวยไหมครับทุกคน ปล่อยไปแล้ว ปล่อยออกไปแล้วนะ สวยไหมครับ สวยไหมนี่เพิ่งใส่มาเลยนะ สีชมพู ตัวนี้สีชมพูนะฮะ baby pink ครั้งนี้ <coughs> สำหรับปิงปิงว่า สวยมาก น่ารักอะไรเงี้ย ครั้งนี้ตั้งใจทำมากจริงๆแบบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบเนื้อผ้า ลายเลยสกรีนอะไรอย่างเงี้ยครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ก็จะเปิดขายวันที่ วันพุธหน้านะฮะวันพุธที่ 13 มีนาคม ใช่ครับ แล้วก็จะปิดวันที่ 24 มีนาคม นะครับ ของปีนี้นะฮะ แต่ส่วนตัวผมชอบสีชมพูมากนะแบบ คืออย่างครั้งที่แล้วปิงทำแบบสีเป็นสีเขียวใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้ปิงทำสีชมพู เปลี่ยนดูบ้างนะปิงชอบสีชมพู แบบหมายถึงว่าชอบสีชมพูนี้มากแบบชมพูแบบ น่ารักมากเลย เพราะว่าทุกคนจะชอบเช่นกันนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่เสื้อนะ มีเสื้อ มี ครอป มีหมวก มีกระเป๋านะฮะ ใช่ ธีมครั้งนี้จะเป็น คอนเซปต์ครั้งนี้คือ Soleil Club นะครับ Soleil Club แปลว่า Soleil แปลว่า พระอาทิตย์นะครับเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าพระอาทิตย์ ใช่ แบบก็จะเห็น นี่ Soleil Club ก็จะอยู่ตรงใต้นี่แล้วก็จะแบบ อีกลายหนึ่งที่เป็น Soleil Club ข้างๆข้างหลังก็จะมีเป็นลายแบบพวกพระอาทิตย์ปลาดาว ก้อนเมฆทะเลอะไรเงี้ยครับใช่ ตั้งใจทำมากจริงๆนะฮะ วันขายวันที่13มีนาคม ครับทาง LINE Shopping นะครับผม ช่องทางเดิมครับ อ๋อว่าส่วนสีนี้นะสีนี้ ลายถ้าเป็น Dice Delight นะฮะลายลูกเต๋าจะมีสีครีมสีดำสีชมพูแต่ถ้าเป็นลาย Soleil Club ข้างๆจะมีแค่สีขาวสีดำสีชมพูคือเปลี่ยนกันคือลายนี้จะมีสีครีมอีกลายนึงจะเป็นสีขาว แต่ดำชมพูมีทั้งคู่นะ ลายแบบ baby pink นะฮะ เอ้ยสี หมวกก็มี2สีนะฮะมีสีกากีกับสีกรมท่านะฮะ ส่วนตัวปิงชอบ2สีเลย ชอบมากกระเป๋ามีสีเดียวเป็นสียีนส์นะครับ กระเป๋าก็น่ารักสวยแบบใช้คือกระเป๋า ในรูปอาจจะแบบดูใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่า มันไม่ได้แบบมันกำลังพอดี อ๋อน่าจะดูได้จากรูปที่ปิงสะพายใช่ มันจะประมาณนั้นครับแล้วก็มันจะมีตัวแบ็คติดแล้วก็สามารถ จะถือหิ้วอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะมีสายให้อีกอันหนึ่งครับแล้วก็เกี่ยวแล้วก็สามารถสะพายเป็น มี option ให้เลือกนะครับผม คือกระเป๋าปิงชอบมากเพราะว่าปิงใช้แน่นอน ใส่ iPad ใส่ ของได้เยอะเลยครับ กดทัน ขออนุญาตสถานที่นะครับผม แฮปซาลอนนะครับ อะไรนี่ อะไรนะ นี่ ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าอันนี้ปิงใส่ XL นะอุ้ย นี่คือใส่ XL XL ก็จะใหญ่หน่อยนะฮะ นี่เป็นลาย ซื้อเสื้อแถมพ่อค้านะฮะร้านนี้ ล้อเล่น พ่อค้าไปส่งหน้าบ้านเลย ต้องได้สีชมพูแล้วป้ายังเดี๋ยวผมไปถามนะว่าเขาอยากได้ อันไหนนะฮะ XL อก40 18 40 52ครับ XL 6อก52 XL ปิงใส่แล้วก็ดูใหญ่แต่ว่าคือ XL นี่ XL ปิงนี่โหแบบใหญ่มากแบบ ปิงว่าทุกคนน่าใช้ได้จริง ใหญ่มาก ซื้อเสื้อแถมพ่อค้าโอนช่ำจ้ะ โอนช่ำ ถ้าอยากให้พ่อค้ามาส่งต้องซื้อกี่ตัวคะ ได้หมดฮะ โอ้ยโอ้ผมลืมไปเลย อุ้ย ลืมไปอย่างนึงอ่ะจริงๆมันมีของแถมด้วย เอ้ยลืม โอ้ยลืมจริง คือมันไอ้ครั้งนี้นะครับถ้า ปิงจะมียอดว่าถ้าซื้อถึงเท่านี้จะได้ของแถม ใช่ แต่ว่าเดี๋ยว ต้องไป edit ด้วย คือถ้า ซื้อถึง เดี๋ยวนะ อ๋อ <coughs> ถ้าซื้อถึง 3,999 อะครับ ปิงจะแถมเป็น เหมือน เป็นแบบ เรียกไงดีอะมันจะเป็น คล้ายๆลูกเต๋าเพมโม่ไงแล้วก็จะแบบเอาไว้ห้อยโทรศัพท์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะแบบแค่เนี้ยฮะไม่ใหญ่มากแค่นี้ จะมาเอามาห้อยกระเป๋าหรือว่าห้อย โทรศัพท์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะฮะ ใช่ใช่ ถามพี่มีนซื้อเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องถาม มีนิชคุณนะฮะ พวงกุญแจลูกปัดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกปัดครับมันจะเป็นแบบ ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันจะเป็นสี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 แบบ เดี๋ยว เดี๋ยวเอามาให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมเอามาให้ดูอันนี้ผมอยู่ข้างนอกนะ โอเคเดี๋ยวจะ recap ครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะไปก็คือ อ่ะ คอลเลกชัน3ของ Pemo นะครับ Soleil Club นะครับผมจะเปิดขายวันพุธที่ 13 มีนาคมนะครับ เวลา 6 โมงเย็นจนถึงวันที่ 24 มีนาคมเวลา 5 ทุ่ม 59 นะครับผม พ่อค้าแพ็คเองอยู่แล้วครับพ่อค้าแพ็คเองตลอดครั้งนี้พิงแพ็คตั้งแต่4 โมงถึง4 ทุ่ม ใช่นั่งแพ็คช่วยกันแพ็คอะไรเงี้ยสนุกดี โอเค ใช่ครับแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับสำหรับคอลเลกชันนี้นะครับตั้งใจทำมากจริงครับใช้เวลาแบบกินเวลามาค่อนข้างนานเหมือนกันครับหลายเดือนเหมือนกันก็วันนี้ finally ปล่อยให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ